ทันเด็กสาววัยสิบแปดปีเธอเป็นคนที่ชื่นชอบในการฟังนิทานพื้นบ้านเป็นอย่างมากเธอมักจะฟังมาตั้งแต่สมัยยังเด็กถึงแม้ว่าในตอนนี้ทันจะอยู่ม.ปลายแล้วก็ตามสุดท้ายเธอก็ยังชื่นชอบอยู่เหมือนเดิมและในวันนี้ก็เช่นเดียวกันตัวของทันเองก็จะได้กลับไปยังที่บ้านนอกที่คุณยายของเธอนั้นได้อาศัยอยู่ ไม่นานทันก็ได้เดินทางมาถึงที่ทางเข้าหมู่บ้าน
ที่นี่ก็ยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆเหมือนเดิมสินะ ดีจังเลย ไม่อยากให้พัฒนาไปไกลเหมือนกับในเมือง การแข่งขันก็สูง แถมหางานทำยากอีกด้วย โชคดีจังที่เราได้เกิดมาในหมู่บ้านที่เงียบสงบแบบนี้ รีบกลับบ้านไปหาคุณยายดีกว่า
เมื่อทันพูดจบเธอก็ได้เดินมุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้านทันที ในขณะที่ทันกำลังเดินเข้าหมู่บ้านเธอก็ได้บังเอิญไปเจอกับใครบางคน
อ้าวทัน เอ็งเพิ่งกลับมาใช่ไหม
ใช่จ้ะยาย หนูเพิ่งกลับมาถึงเมื่อตะกี้นี่เอง
เออ ดีๆ แต่วันหน้าถ้าจะมา ก็ช่วยบอกยายล่วงหน้าจะได้ไหม เล่นเอาตกอกตกใจหมด
ขอโทษจ้ะยาย หนูก็แค่คิดถึงยายนี่นะ ถ้าอย่างนั้นท่านเอาของไปเก็บก่อนนะจ๊ะ
เมื่อทันพูดจบเธอก็ได้รีบวิ่งกลับไปที่บ้านของเธอทันที ใช่แล้วคุณยายที่ทันได้เจอนั่นก็คือคุณยายของทันนั่นเองยายเพ็งจันทร์เป็นคุณยายที่ใครๆต่างก็นับถือเพราะท่านอยู่ดูแลหมู่บ้านมานานนับหลายสิบปีแถมยังเป็นที่เคารพของทุกๆคนอีกด้วย
เอ้ย ไอเด็กคนนี้มันช่างน่าตีจริงๆ กลับบ้านมาก็ไม่บอกไม่กล่าว แถมอีกอย่างช่วงนี้ก็มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆในหมู่บ้านอีกด้วย ท่านเอ้ย ยายและเป็นห่วงเองจริงๆ ใครกันนะที่เป็นคนอยู่ในคำทำนาย
ยายเพ็งจันทร์พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักอกหนักใจ เย็นวันนั้น
นี่นี่นี่ยายจ๊ะ ยายยังจำเรื่องที่เคยเล่าให้หนูฟังในตอนเด็กได้ไหม
จำได้สิ เรื่องของเจ้าหญิงที่โดนคำสาปนั่นน่ะ ใช่ไหม
ใช่จ้ะ ยายรู้ได้ยังไงจ๊ะ หนูยังไม่เคยพูดเลยนะว่าหนูชอบอะไร
ก็แหม หลานยายเคยฟังเรื่องอื่นซักที่ไหนกันล่ะ ทุกๆวัน เองก็มักจะให้ยายเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอยู่เรื่อยๆไม่ใช่หรือ มามาเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะ
จากนั้นยายก็ได้เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทันได้ฟัง ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งถือกำเนิดขึ้นเธอนั้นมีชื่อว่าเอมิราโดยกษัตริย์เซเวียได้เป็นคนตั้งชื่อให้กับองค์หญิงน้อย เอมิราเธอนั้นมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งราวกับไข่มุกมีความนุ่มนวลดุจแพรไหมเมื่อยามมีแสงพระอาทิตย์ส่องอ่อนๆกระทบผิวของเธอเธอนั้นก็ดูราวเหมือนกับว่าจะเปล่งแสงเรืองรองในตัวเอง ใครๆต่างก็หลงรักองค์หญิงเอมิราในตอนที่เอมิรามีอายุได้สิบห้าปีในตอนที่องค์หญิงนั้นกำลังเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลินตามประสาเด็กๆแต่ทว่าตัวของเจ้าหญิงนั้นเองไม่รู้ตัวเลยว่าต่อจากนี้ไปตัวของเธอจะต้องเจอกับอะไรบ้างรอยยิ้มที่สดใสในวันนี้จะเป็นรอยยิ้มสุดท้ายของเธอ ในระหว่างที่เอมิรากำลังร่าเริงและสนุกอยู่นั้นทางองค์ราชาก็ได้เผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ทางราชินีเองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เนื่องจากว่าทั้งสองกำลังเผชิญกับหญิงชราคนหนึ่งเธอนั้นใส่ชุดคลุมสีแดงราวกับสีเลือดดูเป็นที่น่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ในช่วงเย็นของวันนั้นเอมิราก็ได้เดินเข้ามาในปราสาทเธอได้สังเกตเห็นว่าท่านพ่อและท่านแม่ของเธอนั้นดูเคร่งเครียดเป็นอย่างมากเธอจึงได้เอ่ยถามออกไปว่าท่านพ่อเพคะเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนมีสีหน้าที่กังวลแบบนี้ล่ะคะ จากนั้นพระราชาที่กำลังยืนเคร่งเครียดอยู่นั้นก็ได้ถอนหายใจก่อนที่จะตอบกลับเจ้าหญิงน้อยของเขาว่าเอมิราเอ๋ยเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นก่อนที่หนูนั้นจะเกิด ในวันนั้นพระราชาและราชินีทั้งสองอยากมีลูกสักคนแต่ทำยังไงก็ไม่มีจนกระทั่งทั้งสองได้ไปขอร้องกับหญิงชาราคนหนึ่งแต่ก็มีเงื่อนไขว่าเมื่อเธอเกิดมาได้สิบห้าปีเธอต้องไปอาศัยกับหญิงชาราคนนั้นแต่เนื่องว่าทั้งสองอยากมีลูกจึงได้ทำการตกลงและพอถึงเวลาทั้งสองก็ไม่อยากเสียเจ้าหญิงไป จนถึงกระทั่งตอนนี้คำสาปกำลังจะกลายเป็นจริงถ้าหากว่าถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่จะไม่มีทางที่จะแก้ไขคำสาปนั้นได้จะหลุดพ้นได้ก็ต่อเมื่อหญิงชราคนนั้นจะถอนคำสาปให้แต่เพียงหนทางเดียว ต่อให้ผ่านไปกี่รุ่นก็ไม่สามารถถอนคำสาปนี้ได้ และในคืนพระจันทร์เต็มดวงเจ้าหญิงเอมิราก็ได้กลายร่างเป็นกบตามคำสาปที่หญิงชาราได้สาปแช่งไว้จากนั้นตัวของเธอก็ถูกขังไว้ในหนองน้ำในพระราชวังก่อนที่จะกลายเป็นบึงขนาดใหญ่ในปราสาทนั้นสายตาที่เจ้าหญิงนั้นกลายเป็นกบดูเศร้าสร้อยและกำลังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ตัวของเธอนั้นไม่รู้เลยว่าจะแก้ไขเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร ในช่วงกลางวันตัวของเอมิราจะกลายเป็นเจ้าหญิงแต่ทว่าในตอนกลางคืนก็จะกลายเป็นกบในทันทีและเหตุการณ์เหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นและสลับกันบ่อยครั้งทำเอาหัวใจของผู้ที่เป็นบิดาและมารดารู้สึกเสียใจจนถึงขั้นเสียชีวิตแต่ทว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสุดท้ายเจ้าหญิงก็ไม่เคยหลุดพ้นจากคำสาปนี้ได้เลย
เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้นี่แหละหลานเอ๋ย ยายก็สงสารเจ้าหญิงนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง
แล้วยายรู้ไหมคะ ว่าบึงที่เล่ามานั้นมีอยู่จริงไหม
มีอยู่จริงสิ เป็นป่าที่ต้องห้ามท้ายหมู่บ้านเรานี่แหละ เดิมทีแผ่นดินนี้ก็เคยเป็นปราสาทของเจ้าหญิงเอมิรามาก่อน จากนั้นความเจริญก็ถดถอยลง เพราะไม่มีใครมาปกครองดูแล
เออ น่าสงสารนะคะ แต่ก็ถือว่าโชคยังดีที่ดินแถวนี้อุดมสมบูรณ์
หลังจากที่สองยายหลานพูดจบ ต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันกลับเข้าห้องนอน ตกดึกในคืนนั้น ทันที่กำลังจะเข้านอน เธอก็รู้สึกแปลกๆ และก็พูดพึมพำด้วยความอยากรู้อยากลอง
ยายบอกว่าที่นี่คือปราสาทของเจ้าหญิง แปลว่าที่เจ้าหญิงอยู่ มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เจ้าหญิงจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ เฮ้ย นั่นก็คือวันนี้สินะ
เมื่อทันพูดจบ เธอก็ได้เปลี่ยนชุดและเดินมุ่งหน้าไปยังที่แห่งนั้น
ทุกอย่างมันคงถูกกำหนดไว้แล้วล่ะ ไม่วันนี้ก็วันหน้า สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาอยู่ดี โชคชะตาทำไมใจร้ายกับครอบครัวเราแบบนี้ล่ะ เออ
ยายเพ็ญจันทร์ได้ยืนพูดอยู่หน้าประตูรั้วที่บ้านของตน มองดูหลานสาวนั้นเดินมุ่งหน้าออกไปในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หลังจากที่ทันเดินมาสักพัก เธอก็ได้มายืนนิ่งที่บึงแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่นั้นงดงามเป็นอย่างมาก มีแสงไฟจากหิ่งห้อยระยิบระยับตามอากาศ และที่สำคัญใจกลางบึงได้มีขอนไม้และกบตัวหนึ่ง ได้หันมาจ้องมองหญิงสาว กบตัวนั้นคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหญิงเอมิรา เนื่องจากมีมงกุฎสวมอยู่บนหัว
ท่าน ท่านคือเจ้าหญิงเอมิราใช่ไหม ท่านอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ท่านพอจะรู้หรือไม่ วิธีที่จะถอนคำสาปนั้นได้ มันก็น่าจะมีหนทางที่พอจะทำได้ใช่ไหมเจ้าคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ มีอะไรให้หนูช่วย บอกหนูได้นะ หนูพร้อมจะช่วยเหลือท่านทุกอย่าง ถ้าหากหนูพอจะทำได้
เสียงพูดของทันทำให้เจ้าหญิงนั้นซาบซึ้งใจ แต่ทว่าก็ได้ทำการว่ายน้ำหนีไป เพื่อให้รู้ว่าวิธีการถอนคำสาปนั้นไม่มี เมื่อดวงจันทร์ได้สาดแสงส่องไปยังตัวกบ จู่ๆก็ได้มีแสงเปล่งออกมา จากนั้นก็กลายเป็นรูปร่างของเจ้าหญิงเอมิรา เธอนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า
ขอบคุณนะน้องสาวข้า ขอบคุณเจ้าจากใจจริง ข้าก็จะได้หลุดพ้นจากที่นี่สักที ข้ารอคอยมาเนิ่นนาน จนถึงทุกวันนี้
จากนั้นก็ได้มีเงาดำร่างหนึ่งลอยขึ้นมาจากใต้น้ำและดึงตัวของทันลงไป เจ้าหญิงเอมิราเธอนั้นก็ได้ลอยขึ้นสู่เหนือน้ำและก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า
คำสาปเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ที่ตัวของข้า แต่ทว่ามันขึ้นอยู่กับตัวของเจ้า เจ้าคือเจ้าหญิงองค์ใหม่ ที่จะอยู่ในพื้นแผ่นดินนี้ และที่สำคัญนี่คือการปลดปล่อยตัวของข้าให้เป็นอิสระอีกด้วย
เมื่อเจ้าหญิงพูดจบตัวของท่านก็ได้จมลงสู่ใต้น้ำจากนั้นน้ำในริมบึงก็เริ่มมีฟองผุดขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัวก่อนที่ทันนั้นจะหายตัวไปแต่ทว่าทันนั้นก็ไม่ได้หายตัวไปไหนและไม่ได้ตกเป็นเหยื่อแต่เพียงเพราะว่ามันถูกลิขิตไว้ตั้งแต่แรกแล้วเธอนั้นคือเจ้าหญิงกบในรุ่นต่อไปวงจรแห่งคำสาปจะดำเนินต่อไปตราบใดที่ยังมีผู้คนที่ถูกล่อลวงจากนิทานและความอยากรู้อยากเห็นความปรารถนาที่จะช่วยเหลือโดยไม่เข้าใจเบื้องหลังของคำสาปนี้อย่างแท้จริงและสุดท้ายท่านก็จะอยู่เป็นเจ้าหญิงกบไปจนกว่าจะมีทายาทรุ่นต่อไปมาสืบทอดแทนตัวของเธอนั่นเอง